สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel JO วัน Official นะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาทดลองกล้องนะครับ จะเปรียบเทียบระหว่างกล้องตัวนี้นะครับ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ วันนี้ แอดมินเอา Samsung มาตัวนี้มาถ่ายดูนะครับ จะเปรียบเทียบกับ ตัวกล้อง Dji สามหกศูนย์ ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดูมุมภาพ ไปด้วยกันครับ ตัวนี้มุมภาพของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ถ่ายทุ่งนาข้าว เขียวๆวันนี้เป็น เหมือนฝนจะตกนะครับ ฟ้าสลัวๆไม่มีแดดนะ ถ่าย เดี๋ยวค่อยดูมุมของ Dji สามสิบ องศานะครับว่าจะเป็นยังไงครับ บรรยากาศทุ่งนายาม บ่ายๆนะครับ ข้างหน้าเราเห็นไกลๆนู้นเป็นราชภัฏได้ซูมเข้ามานะ เป็นราชภัฏนะครับ ทะเลแก้วนะครับพิษณุโลกนะครับ จากที่แอดมินยืนอยู่นี่ก็ประมาณหนึ่งกิโล ซูมโอเคนะซูมภาพสวยเลยนะของ เอส ยี่สิบสี่ นี่ซูมไม่แตกเลยนะครับ ห่างเป็นกิโลนะครับจากเนี่ยที่ซูมมาอยู่ตึกอาคารนู้นนะครับ อาคารสร้างใหม่ของมราชภัฏพิบูลสงคราม มาเปรียบเทียบให้ เอฟ ซี ได้ดูระหว่างกล้อง โทรศัพท์ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ตัวท็อปนะครับ แล้วก็กับ Dji Dji สามร้อยหกสิบ เนาะ ว่ามุมภาพมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีมันจะมีข้อเปรียบเทียบอยู่ครับ โทรศัพท์มันก็จะถ่ายในแบบอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ครับมาเป็น กล้อง Dji แล้วครับตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นกล้อง Dji แล้ว ตอนนี้ แอดมินขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับแล้วก็ถ่ายนะครับ ตัวนี้ถ่ายเป็นมุมสามร้อยหกสิบองศานะครับ ถ่าย แปด เค ห้าสิบ frame rate นะครับตัวนี้ ถ่ายสูงสุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยื่นกล้อง ไปด้านหน้านะครับ ตัวสามร้อย หกสิบองศานี่ก็ถือว่าชัดเหมือนกันนะครับชัดชัดมากเหมือนกัน มุมภาพนี่ก็โอเคเลยนะครับมัน มันได้หลายมุมครับผมว่าตัวจากที่ลองใช้มาหนึ่งอาทิตย์ผมว่าตัว ดี เจ ไอ สามร้อยหกสิบนี่ตอบโจทย์มากเลยนะครับตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยนะ มันมันเอามาตัดต่อเอามา reframe ได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ได้เป๊ะไม่ไม่ได้แพนกล้องไปไหนเลยครับ แค่ผมมาผมจับปกติเลยนะ แค่เวลาผมมาตัดต่อมาตัดต่อแล้วก็ มา reframe เอานะครับ นี่ เนี่ยผมยื่นกล้องไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับสังเกตดูไหมมันจะ กล้องตัวนี้มันจะไม่เห็นไม้เซลฟี่ มันเหมือนกับมีคนมาถ่ายให้เรานะครับเหมือนกับโดรนนะครับ นี่มุมกล้อง จริงๆผมไม่ได้สายกล้องไปไหนเลยนะครับจับ ธรรมดามากๆเลยนะครับ แต่เรามา reframe เอานะครับมันเหมือนกับ มัน smooth มากเลยเนาะมัน มันดีมากนะผมว่านะ จากที่ใช้มาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี้เราก็เรียนรู้การ ใช้งานของกล้องนะเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ที่ใช้กล้องตัวนี้นะครับ แต่เป็น ยังไม่เคยใช้สามร้อยหกสิบองศาเลย ส่วนมากก็ใช้แต่ action เนาะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับมันจะ smooth มากเลยนะครับ นี่เหมือนกับโดรนอยู่บนหัวเราเลยนะครับ แต่มันเสียอย่างเดียวคือเรามาต้องมาตัดต่อมาจัดเฟรมใหม่ครับก่อนที่เราจะลงคลิปนะครับ มันจะช้านิดหนึ่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ตัดต่อในโทรศัพท์ลงได้เลยนะครับไม่ต้องไปต่อที่คอมนะครับไม่ต้องไปตัดต่อที่คอมนะเนี่ยตอนนี้ทำเป็นตัว ลูกๆเนาะ แล้วลงมาปุ๊บมันก็จะ ตรงเหมือนเดิมครับ อยู่ที่เรา reframe นะ ที่ใช้มาอาทิตย์หนึ่งผม ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยนะสำหรับผมนะเออ คือจากสิบนี่ให้เต็มสิบเลยครับ ดูดิขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันกระเด้งกระดอนนะครับ แต่ภาพนี้ออกมากิ๊บเลยนะเห็นไหม เวลาคืนนะเวลากลับคืนนะมันจะ smooth มากเลยนะ ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครยังเล็งๆอยู่นะ สามร้อยหกสิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะแล้วก็ ใครก็แล้วแต่ที่ชอบในการถ่ายรูปในการเดินทางนะเหมาะสำหรับการเดินทางนะ ขับรถขี่รถเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับผมว่านะ จัดเลยครับไม่แพงเลยราคาแค่ หมื่นปลายๆเองครับ ผมชอบมากเลย เดี๋ยวผมจะไปจอดอยู่ ใต้ต้นกามปูตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวดูนะผมจะ จอดแล้วก็ผมก็จะ ลงเอากล้องตั้งไว้กับมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็จะเดิน ถ่ายเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายอีกอย่าง ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จอดแล้วนะเดี๋ยวผมจะเดิน เดินไปดูนะเดี๋ยวมุมกล้องมันก็จะเหมือนเหมือนกับมีคนมาถ่ายให้ผมด้วยนะเออ เหมือนกับมีคนมาสองคนจริงๆผมมาคนเดียวมันก็จะเหมือนกับ มีคนมาถ่ายให้ผมด้วยนะคอยดูนะ เดี๋ยวผมเดินไปละ เดินไปถ่ายนาข้าวก่อนเดี๋ยวไปนั่งถ่ายเอารวงข้าวก่อน วันนี้เอามาแค่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra แล้วก็ กล้องสามร้อยหกสิบนี่แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมไปยืนอยู่นู่นแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีคนนะผมตั้งกล้องไว้เฉยๆนะครับ ผมจะทำให้เหมือนกับมีคนมาถ่ายให้ผมอ่ะ นั่งลงทำไมวะเนี่ย เขาจะบอกว่าเราทำอะไรวะ ผมจะถ่ายรวงข้าวนะตรงนี้ผมจะถ่ายรวงข้าวแล้วก็ยกขึ้นมาเดี๋ยวไปลงคลิปสั้นนะตรงนั้น ตรงนี้ก็อยู่ที่ แถวแถวราชภัฏโซนทะเลแก้วนะก็ห่างประมาณหนึ่งกิโลนะจ๊ะ นี่เห็นไหมไหม เห็นไหมเนี่ย อ่ากล้องมันจะหมุนแล้วเหมือนมีคนมาถ่ายนะเห็นไหมเห็นไหมผมก็อยู่นู่นนะเออเห็นไหมนี่ ความเจ๋งมันก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่เรา reframe เอานี่แหละ อยู่ที่เรามา reframe ว่าเราจะให้มันเป็นยังไงนี่ไหมมันหมุนมาแล้วเหมือนกับเรามีคนมาถ่ายเราเราก็อยู่นู่นนะอืมนี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ อาจจะคิดว่ามีคนมาถ่ายให้นะจริงๆไม่ใช่นะครับนี่ผมมา reframe มาแล้วครับเห็นไหม สุดยอดมากๆคือถ่ายตรงไหนไว้ก็ได้ครับมันจะจับเองสามร้อยหกสิบองศามันจับได้ทุกมุมเลยครับ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับกล้องตัวนี้ชอบชอบนะครับใช้มาหนึ่งอาทิตย์แล้ว มาลองถ่าย เป็นแบบ ที่โล่งๆกว้างๆดูนะ แต่ข้อเสียมันก็จะมีอยู่ นะครับมันก็จะร้อนร้อนไวนะร้อนกว่า DJI Action สี่ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ร้อนกว่าโทรศัพท์แน่นอน แต่ว่ามันก็น่าจะร้อนช่วงแรกๆนะใช้งานแรกๆสัก ใช้ไปสักพักมันก็จะไม่ร้อนนะมันก็จะ เป็นปกตินะ เหมือนกับ DJI เหมือนกันแหละตัว Action แรกๆก็จะร้อนมาก พอใช้ไปสัก ระยะหนึ่งก็จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ก็น่าจะประมาณนั้น ถือว่า คุ้มนะครับกับราคา หมื่นปลายๆนี่ผมว่าโอเคเลยนะ นี่เราก็มาเรามา reframe เอามันก็จะเหมือนกับคนมาถ่ายให้เรานั่น พอเราถ่ายเสร็จเรามา reframe ให้มันเป็น เหมือนคนมายืนถ่ายให้เรา reframe หมุนกล้องไปครับ มัน คือทำงานคนเดียวได้ไม่ต้องทำหลายคน กล้องตัวนี้นะ ไป เรา ขับมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่ง ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นทุ่งนานะไม่ไม่ไม่ได้ไกลจากเมืองนะครับอยู่ใกล้เมืองเลย มันเป็นสวน เป็นทุ่งนะเมื่อก่อนเป็นทุ่งเลแก้วมีบ้านจัดสรรมา ถ้าตรงไปก็เลี้ยวขวาก็เข้าราชภัฏนะครับแอดมินก็จะ กลับรถนะครับ ถ่ายบรรยากาศทุ่งนากับกล้อง ดี เจ ไอ สามร้อยหกสิบ องศาตัวใหม่นะครับให้ เอฟ ซี ได้ดูวันนี้แอดมินมาเปรียบเทียบระหว่าง Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับกับ ตัว ดี เจ ไอ สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับตัวที่ถ่ายอยู่นี่นะครับ มุมภาพก็ ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ มัน ถ้าเปรียบเทียบนะผมว่ามันพอๆกันนะ แต่การซูมของ Ultra นี่ถือว่า สุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะเวลาซูมเข้ามาไกลๆยิงภาพเข้ามาในภาพไม่แตก แต่ตัวนี้ก็ ซูม ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เราดึงเอา มาปรับองศาดึงเอา บรรยากาศภาพสวยๆทุ่งนานะครับข้าวกำลัง จะออกออกรวงกำลังจะแก่นะเขา กำลังจะเกี่ยวกันแล้วนะอีกสักประมาณน่าจะไม่เกินยี่สิบวันน่าจะเกี่ยวได้แล้วนะ เป็นทุ่งนากว้างๆโล่งๆเลยนะครับ ตรงนี้แอดมินก็ไม่ได้เวียงกล้องนะครับ คือกล้องอยู่ที่เดิมเลยนะครับจับอยู่ที่เดิมเลยนะ บรรยากาศ ดีมากครับบรรยากาศไม่ร้อนเลยครับเหมือนจะฝนจะตกนะแต่ตอนเย็นก็ไม่แน่นะอาจจะตก เพราะช่วงนี้พิษณุโลกนี่ชอบตกตอนเย็นนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์ฝาก ด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันหน้าแอดมินจะไปถ่ายที่ วัดจันทร์ตะวันตกให้ดูนะเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายดูว่ามุม ของ วิหารวัดจันทร์ตะวันตกเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ที่บ้านเพิ่มพรลง
บ้านเทพพรเหรอครับ
เพิ่มพร
เพิ่มพรเพิ่มพรน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมั้งครับ
มันเลยมาสะพานที่สามมันจะเลี้ยวซ้ายลง
อ่า ถ้าถ้าถ้าจะไปนี่ก็ได้โค้งไปออกแล้วออกอ้อมไปได้อยู่แต่ถ้าจะไกลหน่อย แต่ถ้ากลับไปเนี่ยก็พอไปเจอพอไปเจอแยกซ้ายมือเลี้ยวลงเลย แล้วก็ อยู่ซ้ายมือ อ่าไม่ไม่พอพอขึ้นไปก็ชล